You are my special.
เอาละครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกม Roblox ครับ map All Star นะครับหลังจากนะครับที่ tournament นะครับรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นหมายความว่าตอนนี้ตัวละครนะครับผมที่ติดพวก top ติด local ติด global นะครับได้ทำการปล่อยมาแล้วนะครับจะมีทั้งหมด 3 ตัวละครนะครับเดี๋ยวผมจะขอรีวิวตัวละครที่มาจาก local ก่อนนะครับผมก็คือคนนะครับที่ได้อันดับที่1-3นะครับของ local นะครับจะได้ตัวละครนี้ นี่นะครับตัวละครอย่าง มันชื่อว่าอะไรนะไอตัวเนี้ยนะครับไอคล้ายๆซึคุนะเนี่ยผมจำไม่ได้ผมจำชื่อไม่ได้ละตัวละครเนี้ยนะครับผมมันจะได้มาคราวนี้ถ้าคุณนะครับผมติดอันดับที่1ของ local นะครับคุณจะได้ตัวละครนี้มาซึ่ง2ตัวละครเนี้ยนะครับผมมันก็ มี stat ที่เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวที่2เนี่ยนะครับมันแค่เปลี่ยน skin แค่นั้นเองนะครับผมตัว category นี่เหมือนกันหมดเลยนะครับผมไม่ได้เหมือนกับตัวของไอตัวที่อยู่ในกล่องคริสต์มาสเนาะที่ตัวละครมันเหมือนกันก็จริงแต่ว่าตัว category เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ID นี้นะครับยืมจากน้องคนนี้มานะครับเขาเก่งมากเลยนะผมไม่รู้ว่าเขาเล่นเก่งขนาดไหนนะครับแต่คือจริงๆคือเก่งมากการที่เราจะติด local 1-3 แล้วก็เป็นที่1ของ local เนี่ยโคตรยากเลยครับทุกคนแต่ว่าน้องคนนี้เขาทำได้นะครับก็โอเคในวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีนะครับเพื่อกดเป็นกำลังใจให้น้องเขา grinding ต่อไปนะครับผม You are my special นะครับผมสำหรับตัวละครนี้นะฮะตัวทีโอ้ผมแม่งใครที่ดูจื้อสื่อก็น่าจะรู้นะผมก็ไม่ได้ติดตามนะแต่ว่าเพื่อนกันแนะนำให้ไปลองดูฉากที่มันเผาซึ่งฉากอันที่มันเผาอันเนี้ยนะครับหน้าเนี้ยผมรู้สึกแบบ มันทำออกมาได้ยังไงวะแต่ก็นั่นแหละครับทุกคน You are my special นะครับตัวละครนี้นะครับอย่างที่บอกว่า 1-3 local แล้วก็ติดอันดับที่1ของ local นะครับเรามาดูกันครับว่า stat เป็นไงนะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับมี skill ด้วยนะครับแล้วก็วางพื้นธาตุไฟ damage อยู่ที่ 67,000 นะครับระยะอยู่ที่ 40 นะครับ5วิโจมตี1ที category มีทั้งหมด6ตัว boost damage 15% ถ้าเอาขึ้นไหลบวกกับ 10% โบนัสนะครับและอีกตัวนะครับที่เป็นอันดับ1ของ local เนี่ยก็เหมือนกันนะครับผมนะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับนะฮะดูนะเหมือนกันทุกอย่าง skill ก็น่าจะเหมือนกันนะครับฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอา2ตัวละครนี้ไปรีวิวในทีเดียวเลยแล้วกันผมไม่แยกเราเพราะว่าตัวเหมือนกันนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูครับว่าตัวละครนี้นะครับที่ได้จาก tournament น่ะมันเก่งขนาดไหนนะครับ ผมจะบอกให้นะว่าหลังจากที่ tournament เข้ามาเนี่ยนะครับนั่นหมายความว่าทุกอาทิตย์เราจะมีตัวละครใหม่ให้ได้รีวิวเนี่ย2ตัวถ้ามีน้องๆคนไทยนะครับที่ติดบอร์ด global ติด local เนี่ยนะครับผมก็จะรีวิวให้แต่ว่าก็นั่นแหละครับไม่รู้ว่าฟุตมันจะบิดหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้ก็ผ่านมามันจะเรียกว่าผ่านมันก็เร็วอยู่นะเดี๋ยวหลังๆมันก็คง delay แหละว่าเอ้ยตัวละครยังไม่เสร็จขอยืดทัวร์ไปก่อนเดี๋ยวคอยดูแล้วกันนะครับทุกคนมันเป็นประมาณนี้แหละนะฮะไอ้ฟุตนะฮะโอเคครับทุกคนครับตัวละ 3,200 นะครับแล้วก็เป็นตัว6ดาวเนาะก็พอวางปุ๊บก็จะมี brother มาช่วยด้วยโอ้โห แล้วยืนซ้อนกันอย่างเงี้ยเลยเหรอ โอเคเดี๋ยวฮะ มันมีเดี๋ยวทุกคนมันคือสร้อยที่ห้อยอันนี้ในเรื่องมันเป็นแบบนี้จริงบอกว่าหรือเป็นมีมวะเนี่ยหรือมันทำปั่นวะ ไม่รู้นะครับอันนี้คือตัวแรกนะครับต่อมาครับตัว Global 100 Oh my god ไม่ใช่แค่เปลี่ยน skin อย่างเดียวนะแต่ว่าเขาแบบ ใส่พวก particle พวกอะไรพวกนี้มาด้วยนะครับโอเคโอเคก็ถือว่าให้อภัยให้อภัย เดี๋ยวเราจะรีวิวกันก่อนนะครับผมมาครับเอาตัวนี้ก่อนเลยเนาะก็เป็นตัวที่มี skill นะเดี๋ยวรอดู skill นะครับ ก็พอวางนะครับมัน boost category นะครับก็อยู่ที่ 78,000 เนาะดูแอนิเมชันกันก่อนนะฮะ ดูซิเป็นยังไง โอเคก็ตัวของไอหัวชมพูก็ไปตีเนาะ อ่ะประมาณนี้เอาครับขั้นแรกครับ 3,600 ครับ damage 180,000 ครับแล้วก็ขั้นที่2ครับ 13,000 damage 360,000 นะครับผมแล้วก็ระยะ 55แอนิเมชันใหม่ครับ โอ้โหวงใหญ่มากแต่ว่ายังไม่ตีแอร์ขั้นต่อมานะครับเดี๋ยวผมอัพเลยนะครับใช้เงิน 70,000 damage จะเป็น 730,000 นะครับแล้วก็ตีแอร์เนาะ โอเคตัวละครนี้วางได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวละครนี้ มันสามารถ กด skill ได้โอเคเดี๋ยวคราวนี้เราขอดูตัวแอนิเมชันก่อนนะครับทุกคน เสียงผมไม่นี่แปลกๆขออภัยนะครับ โอ้โหเป็นเลโก้เลยนะฮะตรงนี้ โอเค ก็ ต่อยนะก็ช่วยกัน combo นะครับทุกคน แล้วทำไมต้องไปยืนซ้อนกันด้วยอันนี้ผมไม่ได้ดูตอนนี้นะผมก็งงเหมือนกันขั้นต่อมาครับใช้เงิน 90,000 นะครับทุกคนนั่นหมายความว่ามันจะแพงขึ้นมากๆเลยนะครับ damage ก็จะเป็น 1.9 ล้านนะครับแล้วก็ระยะเวลาจะเป็น8วิโจมตี1ทีระยะ80นะครับแอนิเมชันใหม่ครับ 90,000 ปุ้มโอ้โห โอเคโอเคโอเคลองดูกัน อันนี้แอนิเมชันเป็นไง โอเคเอา combo กันครับอย่างนั้นแหละเหมือนเดิมตอนนี้ยังไม่มี skill นะครับใช้เงินไปแล้วอยู่ที่180,000นะ damage ก็ 1.9 ล้านผมคิดว่าก็โอเคนะครับตีแอร์ด้วยแต่มันวางได้ตัวเดียวต้องดู skill จริงๆเราต้องดู skill ครับว่าตัว skill เนี่ยมันยังไงนะฮะต่อมาครับ 130,000 ครับ damage อยู่ที่เกือบ3ล้านนะครับทุกคนแล้วก็จะมี skill เนาะ ชื่อว่า100 potential นะครับ ว้าว เอาล่ะ skill คืออะไรนะฮะ skill ที่1นะครับผม skill ที่1เนี่ยเราจะเพิ่ม damage นะครับผมจะเพิ่ม damage นะครับเห็นไหม2,900,000เดี๋ยวผมจะกด skill นะ นี่นะฮะ ปูม จะเป็น8.6 ล้านนะครับผมคือมันจะเพิ่มมาประมาณ 4,710,000ประมาณนี้นะครับ มันก็ค่อนข้างเยอะนะก็จะเป็น8ล้านนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าประมาณกี่นาทีนะเดี๋ยวขออนุญาตกดตีมันก่อนจะเป็น skill แบบเพิ่มพลังเลยนะครับดีที่มันมีแค่ตัวเดียวนะถ้ามันมี8ตัวนี้คุณต้องมากดทุกรอบเลยสมมติถ้ามันแบบไอ้นี่หมดแล้วเนาะ ไม่รู้ cooldown นะครับทุกคน ต่อมาครับ 168,000 damage อยู่ที่ 10 ล้านครับทุกคน โอ้โห ขั้นสุดท้าย 10 ล้านระยะ 100 แล้วก็จะมี ability ใหม่ครับ ชื่อว่า Flashy Flashy I Final สักอย่าง อัพไปเลยครับ โอเค โอ้วงหนึ่งโหวง101ครับ โอเค ก็ใช้เงินไปอยู่ที่ ผมบอกเลยโคตร meta story เลยนะเนี่ย เอาจริงๆ วางได้แค่ตัวเดียวแต่ว่าผมอยากได้บ้างอะทุกคนแต่ผมไม่น่าจะมีวาสนาผู้ใดหนอ ก็ 10 ล้านครับเนี่ยครับ อย่างที่บอกไปมันใช้เงินประมาณ 480,000 เท่านั้นนะครับ แล้วก็ ถ้า buff นะครับ 250% ก็เนี่ยทุกคน อ่ะ buff 250% นะครับทุกคน 35 ล้าน 35 ล้าน โอ้โห โคตรเยอะ อ่ะเดี๋ยวผมรออันนี้หมดก่อน คือตัวของอันเนี้ยนะครับทุกคน มันจะเป็น skill ที่เดี๋ยวมันจะดีมาก เดี๋ยวมันจะมันกว่านี้อีก เดี๋ยวผมขออนุญาตเอา เลือดมาเยอะๆก่อน อ่ะผมจะเอาตัวเลือดมาประมาณนี้อ่ะ ผมจะเปิด damage ให้นะครับ แล้วผมจะกด skill นะ เอานี้ออกก่อน 10 ล้านนะครับทุกคน กดไป โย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 เอาเร็ว ผมกด skill แล้ว ทำหน้าที่สักทีดิฮัลโหล คือตัว skill เอาง่ายๆเลยนะครับผม มันจะโจมตีนะครับทุกวงนะทุกตัวนะครับที่อยู่ในวงนะครับ ทุกตัวที่อยู่ในวงนะครับ คูณกับ damage ของมันนะครับ ซึ่ง damage ของมันเนี่ยอยู่ประมาณอยู่ที่ 10 ล้านนะครับ มันก็จะคูณไป 2.5 นะครับ ใน stat ปัจจุบันนะครับผมทุกคน นั่นหมายความว่าตัวละครนี้มันก็จะประมาณ 25 ล้านประมาณนี้นะครับ 25 ล้าน damage นะครับ อันนี้ถ้าผมคำนวณผิดก็คือให้รู้กันนะครับ ตรงนี้ว่ารู้กันตรงกันนะว่ามันจะคูณ stat นะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ 2.5 นะครับผม 2.5 2.5 ของ stat เดิมนะที่มันมีอยู่ ซึ่งผมไม่รู้นะครับว่ามันไอ้นี่กับตัว potential ไหม แต่ผมคิดว่าน่าจะได้นะ กด potential 100 แล้วก็อันนี้ไปด้วยมันก็นั่นแหละ มันจะแรงมากๆนะครับ ยิ่งถ้า buff ด้วยนะครับ 35 ล้านเนี่ย เราใช้อันนี้ด้วยมันก็จะดีมากๆเลยนะครับ แรงมากๆเลยทีเดียว อ่ะ ประมาณนี้ครับ นี่คือตัว skill ของมันเนาะ จะโจมตีในระยะ ซึ่งตัวของ ไอ enchant เนี่ย อันนี้ผมไม่รู้ว่าตัวที่มัน enchant เลือดไหลเนี่ย มันจะได้รับ damage ไหม แต่ผมคิดว่าน่าจะรับ damage ด้วยนะครับ อันนี้ใครลองแล้วก็คอมเมนต์กันที แต่ผมว่าไม่น่าจะมีใครมีมะ ไม่ได้ว่านะทุกคน แต่ว่ามันตัวมันหายากมากจริงๆนะครับ แต่ว่าใครติดก็คือถือว่าตัวเนี้ยโชคดีมาก เอาไปลง raid ดีมากนะครับ เป็นตัวที่นานๆทีจะได้เห็นกันเนาะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเราจะขายตัวของไอ ยูจิไปนะครับ เรามาลองตัวนี้มั่ง ไอตัวเนี้ยนะครับผมไม่รู้ว่ามันแอนิเมชันเดียวกันไหม แต่ผมคิดว่าน่าจะแอนิเมชันเดียวกันนะ โอเคแอนิเมชันเดียวกันนะครับแต่ว่าตัวเท่กว่าผมบอกเลยเท่กว่า โอเคเท่กว่าจริงๆครับเท่กว่ามากด้วย เพราะมีออร่าแบบอะไรเงี้ยเนาะ โอเคอัพตันเลยดีกว่า อัพตันแล้วก็ กดไป กดได้ไหม มันไม่สเกลอ่ะทุกคน หรือมันสเกลแล้ววะ เมื่อกี้10 ล้านใช่ไหม อ๋อมันเพิ่ม damage ถาวรไปเลยเนาะ แล้วกดไป เนี่ยก็ทำ damage กันเป็นแบบ อูฟูเลยฮะ ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่คือยูจิกับ มันชื่อว่าอะไรวะไอโทยูมันชื่อว่าอะไรวะไออีกตัวหนึ่งผมจำไม่ได้แต่ยูจิกับ ไอตัวเนี้ยนะครับมันก็เป็นตัวละครที่อย่างที่บอกว่ามันหายากนะครับแล้วก็ใครที่มีนะครับผมก็ยินดีด้วยนะผมก็อยากได้สักตัวเหมือนกันนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีวาสนาหรือเปล่าแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในบอร์ดหน้านะครับใน local เนี่ยมันจะ drop ตัวเดิมหรือเปล่านะครับผมไม่อยากให้มัน drop ตัวเดิมเลยอ่ะผมอยากให้มันทำตัวใหม่มามากกว่าว่ะเพราะว่าถ้าเป็นตัวใหม่มันน่าจะดีกว่ามันน่าจะแบบเอ้ยน่าเล่นกว่าอะไรเงี้ยเพราะ tournament มันรีตลอดเนาะแต่มันอาจจะ ก๊อป AA ก็ได้นะครับ Anime Adventure ก็คือจะเป็นตัวแบบนี้ไปนะครับประมาณสัก 4-5 อาทิตย์หรือว่าก่อนอัปเดตใหม่มันก็จะมีตัวละครใหม่มาแทนอะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับในวิดีโอนี้ครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด sub ด้วยนะครับคิดเห็นยังไงกับตัวละครนี้ก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์กันด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม